Gemini
Gemini นะครับผมเรามาลองใช้ฟีเจอร์ของ Gemini หลังจากที่หลายคนเปลี่ยนผู้ช่วยเลขาจาก Google Assistant มาเป็น Gemini แล้วเพื่อนๆคนตาบอดหลายคนใช้งานกันสื่อนี้ผมทำเพื่อเพื่อนเพื่อนคนตาบอดโดยเฉพาะนะครับ แต่ถ้าเพื่อนๆคนทั่วๆไปมาติดตามก็ดูตามเมนูได้เลยนะครับ เนื่องจากบันทึกหน้าจอก็เลยต้องขอเข้าไปที่ไอคอน
Gemini
Gemini แทนนะครับ เพราะว่าถ้าเรียกโอเคหรือ Hey เพื่อนๆเรียกได้นะ Google ก็ <laughs> มันจะตัดในส่วนของการบันทึกหน้าจอผมบางส่วนนะ ผมก็เลยเข้าโดยตรงได้ หนึ่งนิ้วแตะสองครั้งที่ไอคอน Gemini นะครับผมอ่ะ
Google
ตอนนี้ผมใช้งานร่วมกับ TalkBack นะครับผมอ่ะซึ่งก็เหมือนกับเพื่อนๆเรียกผ่านโอเคหรือ
แสดงรายการที่ หนึ่งถึงสาม จากสาม
Hey Google เนาะอ่ะก็เรามาโฟกัสกันที่เมนูวันนี้ที่เราจะสาธิตกันก็คือเมนูการ หรืออัปโหลดรูปภาพไปให้ Gemini นะครับ ช่วยอธิบายรูปภาพให้หน่อยนะครับอ่ะเดี๋ยวขอขออนุญาต
หน้าแรกปุ่มหน้าต่าง
อ่ะ
แถบนำทาง
นี่ ให้โฟกัสอ่ะเมนูปุ่มหน้าแรกหรือด้านล่างนะครับ ตรงกลางเลื่อนนิ้วขึ้นไปจากจากที่เราเสียบชาร์จอุปกรณ์นะครับรูเสียบชาร์จรูปขึ้นไปนิดนึง หาปุ่ม
ไมโครโฟนปุ่มหน้า
ไมโครโฟน เอาปุ่มนี้เป็นแลนด์มาร์กก็ได้ แล้วลองหนึ่งนิ้วปัดขวาทีนึงจะเจอเมนูนี้ละที่เราจะใช้งาน
เครื่องมือเลือกรูปภาพ ปุ่ม
เครื่องมือเลือกรูปภาพนะครับ ตัวนี้นะครับ เครื่องมือเลือกรูปภาพ เจอแล้วหนึ่งนิ้วแตะสองครั้งเข้าไปปุ๊บ
Google
ใครมีให้ขออนุญาตแต่ผมไม่มีเนาะรู้สึกทำไปแล้วมั้งอ่ะเข้ามาปุ๊บเราสำรวจเมนูกันก่อนครับหนึ่งนิ้วปัดขวา
ไม่ได้เลือกไว้ เปิดปิดไฟแรก ช่องทำเครื่องหมาย
อ่า ก็มีให้เราเลือกเปิดปิดแฟลชได้นะครับ ปัดขวามาแฟลชก็คือเวลาถ่ายใช้กล้องหลังเนาะก็เพื่อให้มันสว่างมากขึ้น ปัดขวามา
เลือกแล้ว ซูมไปที่หนึ่ง ปุ่ม
อ่าก็คือสามารถเลือกซูมให้กล้องหลังเนี่ยซูมซูมได้ไกลแค่ไหน ค่าปกติหนึ่งเท่าปกติเลยปัดขวามา
ซูมไปที่สาม ปุ่ม
โอ้สามเท่าคืออยากถ่ายไกลๆนะครับผมปัดขวามาแต่ถ้าคุณจะเปลี่ยนก็หนึ่งนิ้วแตะสองครั้งแต่ผมยังไม่ต้องเปลี่ยนเนาะอันนี้เป็นการแบบใช้งานพื้นฐานก่อน ปัดขวามาครับ
เพิ่มรูปภาพลงในพรอม
อ่าเพิ่มรูปภาพอ่าปัดขวาอีกที
เปิดแกลเลอรี่ ปุ่ม
คุณสามารถเปิดแกลเลอรี่หรือคลังรูปภาพของคุณนะครับ อันเนี้ยผมจะไม่สาธิตนะ เพราะว่ากดเข้าไปมันก็จะเข้าขอเข้าถึงรูปภาพ แล้วคุณก็ไปเลือกรูปภาพที่คุณอาจจะถ่ายไว้ ถ่ายไว้ก่อนหน้านี้ หรือบันทึกจาก ไลน์ บันทึกจาก Messenger ก็เลือกรูปใดรูปหนึ่ง ปุ่มแนบอ่าพอเลือกเสร็จก็กดที่ปุ่มแนบปุ๊บ ก็มันก็จะไปทำตามวิธีการเดียวกัน แต่ตอนนี้เราจะมาถ่ายรูปกันครับ ปัดขวามา
ถ่ายรูป
อ่าเจอปุ่มที่ชื่อว่าถ่ายรูปนะครับเออหลายคนอาจจะเห็นแล้วในด้านล่างผมเป็นมือถือตัวหนึ่งดูซิว่าเดี๋ยวเขาจะรู้ไหม
ยี่สิบนาฬิกาห้านาทีการลองอีกครั้ง
อ่านี่ครับ นี่
เปิดแกะถ่ายรูป
ถ่ายรูปปึ้ง อ่าถ่ายแล้ว
ทิ้งรูปภาพปุ่ม
อ่า เดี๋ยวล็อกหน้าจอตรงนี้ไปก่อน คือพอเข้ามาปุ๊บเขาก็จะให้เราเลือกว่าไอ้รูปที่เราถ่ายเนี่ย คุณพอใจไหม ถ้าไม่ชอบก็อยู่ที่ปุ่มทิ้งรูปภาพกดได้เลย ถ้าไม่พอใจตึ้งไปเลย แต่ไม่เอาครับ เราเราพอใจนะครับ ปัดขวามา
ครอบตัดรูปภาพปุ่ม
ครอบตัดรูปเราไม่ต้องครอบนะครับ เพราะว่าครอบ มันไม่ง่ายสำหรับเพื่อนๆคนตาบอด ผมเองก็ยังยากเลย ปัดขวาครับ
ตัวอย่างรูปภาพรูปภาพ
อ่านี่คือตัวอย่างรูป แต่เราก็มองไม่เห็นนะ เราก็เลยต้องการปัดขวามาที่
แนบปุ่ม
แนบนะครับ ตัวเนี้ยคือกดเพื่อจะแนบไปให้ Gemini หรือ Gemini เลยนะครับ หนึ่งนิ้วแตะสองครั้ง อ่ะ
Google กำลังแก้ไขพิมพ์พูดคุยหรือแชร์รูปภาพช่องแก้ไขกำลังแสดงแป้นพิมพ์ไทยไทย
พอเข้ามาแล้วปุ๊บ ตรงเนี้ยคุณสามารถปัดขวามาที่ไมโครโฟน อ่ะ
ไมโครโฟน
อยู่ที่ช่องเนี้ย
กำลังแก้ไขพิมพ์พูดคุยหรือแชร์รูปภาพช่องแก้ไข
คุณต้องพิมพ์ก่อนนะ แต่ว่าผมอ่ะบันทึกหน้าจอผมเลยต้องพิมพ์นะครับ เอ่อ เพื่อนๆสามารถที่จะใช้ป้อนตามคำบอกก็ได้ อ่ะ
รอเรือ
รอเรือ
รอเรือ ผอพึ่ง
อ่า เดี๋ยวนะหา
หอหีบ
ครับอ่าชีฟ
ชิฟ เปิดชัดสระอูสระ
รูป
กอไก่ผอพึ่งปอปลาปอ
อ่า
สระอิออ่างอไม้หันอากาศสระอะสระไม้มาลายมะนอหนูรอเรือรอเรือ
อ่ะ รูปอะไรผมพิมพ์อย่างเงี้ย ผมพิมพ์ไปแต่เพื่อนๆสามารถใช้ไมโครโฟนหรือป้อนตามคำบอกก็ได้ จะได้ง่ายขึ้นเนาะ
กำลังแก้ไขรูปอะไรช่องแก้ไข
อ่า เนี่ยครับ
ไมโครโฟนปุ่ม
แล้วเราก็ปัดขวามา แตะตรงกลางหน้าจอหาดูซิว่า อ่า ปุ่มส่งอยู่ไหน
เครื่องมือเลือกรูปส่งปุ่ม
อ่า แล้วก็กดที่ปุ่มส่งนะครับผม อ่า หนึ่งนิ้วแตะสองครั้งส่งไปเลย ปุ๊บ
ขยายปุ่ม
อ่า
ซ่อนแป้นพิมพ์แล้วแสดงรายการที่หนึ่งถึงสองจากสอง
อ่า แล้วเราก็รออย่างเดียวเลยครับ ให้เขาประมวลผลมานะครับผม เอ ใช้บันทึกหน้าจอไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเขาจะอ่านแบบอัตโนมัติ
แสดงรายการที่หนึ่งถึงเจ็ดจากเจ็ด
อ่ะ เนี่ยน่าจะมาแล้วอ่ะเพื่อนๆ อ่ะ อันนี้เดี๋ยวเรารอไปด้วยกันนะว่าเขาผมใช้บันทึกหน้าจอ แต่ถ้าถ้าผมไม่ได้บันทึกหน้าจออยู่เนี่ย เขาน่าจะพูดอัตโนมัติมาเลยนะครับ เพื่อนๆ ก็ให้ Gemini อธิบายรูปภาพให้เราได้นะครับผม เออ เดี๋ยวผมขออนุญาตนะครับ ถ้ายังไม่พูดเนี่ย จริงๆ ถ้า อ่า มันจะมีปุ่มให้เราฟังแล้วฟังซ้ำแล้วซ้ำอีกได้
เครื่องมือเลือกรูปไมโครโฟนปุ่มพิมพ์พูดคุยลงชื่อเข้าใช้ในกลับปุ่ม
เนี่ยครับ ปัดซ้ายมาอ่า ซ้ายมาอีก เนี่ย อ่า เดี๋ยวขอแตะ
เปลี่ยนจากหน้าจอโทรศัพท์มือถือ
อ่า นี่ เขา เขาเจอแล้ว เนี่ย
รูปที่ส่งมาแสดงหน้าจอโทรศัพท์มือถือที่มีนาฬิกาแสดงเวลา ยี่สิบนาฬิกาห้านาทีนอนหนู
เนี่ย สองทุ่มกว่าผมยังมาทำสื่อเพื่อนๆเลยนะครับผม เห็นใจผมไหม ไม่เห็นใจหรอก เพราะความรู้มันไม่มีที่สิ้นสุด ถ้าผมหยุดทำ เดี๋ยวก็มีเพื่อนๆคนอื่นทำต่อเองแหละ เนอะ อืม
บนหน้าจอมีโลโก้ของผู้ให้บริการโทรศัพท์มือถือลิสอยู่ที่ด้านบนซ้าย
อ้าวเหรอ
ใต้โลโก้เป็นข้อความปัดขึ้นเพื่อปลดบนหน้ารูปที่ส่งมาแสดงหน้าจอโทรศัพท์
เนี่ยบางทีเราไม่ เขา เขาก็จริงๆมันต้องพูดออกมาแหละเพื่อนๆ แต่ว่าพอ พอดีเราอาจจะบันทึกหน้าจอเนาะ
ฟังปุ่ม
อ่ะ เขาก็มีปุ่มให้เราฟัง ซึ่งจริงๆของเพื่อนๆน่าจะพูดอัตโนมัติเลย แต่ผมกดที่ฟังได้นะครับ ก็จะมีทั้งตัวอักษรและคุณกดฟังออกมาเป็นเสียงเนี่ย
รูปที่ส่งมาแสดงหน้าจอโทร
รูปที่ส่งมาแสดงหน้าจอโทรศัพท์มือถือที่มีนาฬิกาแสดงเวลา ยี่สิบนาฬิกาห้านาที บนหน้าจอมีโลโก้ของผู้ให้บริการโทรศัพท์มือถือ แอล ไอ เอส อยู่ที่ด้านบนซ้าย เป็นข้อความ ปัดขึ้นเพื่อปลดล็อก บอกให้ผู้ใช้ปัดนิ้วขึ้นบนหน้าจอเพื่อปลดล็อกโทรศัพท์
โห
นาฬิกาขนาดใหญ่แสดงเวลา ยี่สิบนาฬิกาห้านาทีอยู่ตรงกลางหน้าจอ
อืม
ด้านล่างของนาฬิกามีวันที่และวันในสัปดาห์ โดยรวมแล้วรูปนี้เป็นภาพหน้าจอโทรศัพท์มือถือทั่วไปที่แสดงเวลาและวันที่
อืม ไม่ยอมบอกเลยนะแหมเพราะเขาเป็นเอาเอา Gemini มาถ่ายรูป iPhone ก็เลยไม่ยอมบอกเนี่ยเพื่อนๆสามารถที่จะถ่ายแบบเวลาที่คุณไปอยู่ในที่ต่างๆแล้วคุณต้องการถ่ายดูสภาพแวดล้อมหรือดูอะไรในรูปที่มีตัวอักษรมีข้อความมันก็เขาก็พอช่วยได้นะรวมถึงถ้ามีรูปที่เพื่อนๆส่ง Messenger หรือส่งมาทางไหนเนี่ยคุณบันทึกเก็บไว้เนี่ยก็เข้าไปในแกลเลอรี่เพื่อจะเนี่ยอย่างเช่นอ่า
บนหน้าจอมีโลโก้ของผู้ใต้โลโก้เป็นข้อความปัดขึ้น
อ่า นะเดี๋ยวรูปนิ้วเหนือ
Gemini อาจแสดงข้อมูลหน้าแรกปุ่ม Gemini
อ่า เดี๋ยวนะปึ๊บ
เครื่องมือเลือกรูปภาพปุ่ม
อ่า มาหาเครื่องมือเลือกรูปภาพนะครับเราก็กดเข้าไป
Google
ขวามาที
ไม่ได้เลือก่แล้ว ซูมไปที่สับเพิ่มรูปภาพ เปิดแกลเลอรี่ปุ่ม
เปิดแกลเลอรี่นะครับผมเราจะไม่ถ่ายสดเนี่ยเราก็หนึ่งนิ้วแตะสองครั้งเปิดเมื่อกี้ผมขอตัดไปก่อนนะคือพอพอ
ยี่สิบนาฬิกาสิบเอ็ดนาทีการลองอีกครั้งลองอีกครั้ง
อ่ะ เดี๋ยวนะครับ one two three เมื่อกี้ผมขอตัดไปก่อนนะเผื่อมีรูปอะไรที่ไม่สามารถเปิดเผยได้นะครับเพื่อนๆอ่าก็คือคุณกดที่เปิดในแกลเลอรี่ปุ๊บเขาก็จะเข้าไปในอ่าคลังรูปภาพของเราก็จะมีรูปวันที่เท่าไหร่รูปวันที่เท่าไหร่คุณก็กดเลือกเลือกแล้วกดที่แนบแนบเสร็จก็ออกเหมือนเหมือนเดิมครับคุณ จะใช้ไมโครโฟนถามต่อว่ารูปอะไร หรืออธิบายรูปให้ฟังหน่อยหรือจะใช้พร้อมแบบไหนก็ได้อ้าวเหรอแล้วก็กดที่ปุ่มส่งไปนะครับป้อนคำบอกก็ได้พิมพ์ไปรูปอะไรอธิบายให้หน่อยอ่ากดส่งไปเดี๋ยวเขาก็ตอบมาก็เป็นอีกหนึ่ง
Pixel Launcher
เอ ไอ ที่เราใช้เป็นผู้ช่วยเลขาส่วนตัวบนมือถือระบบปฏิบัติการ Android สำหรับเพื่อนๆคนตาบอดน่าจะมีประโยชน์ถ้ารู้สึกว่ามีประโยชน์บอกต่อเพื่อนนะว่าหมอคอมว่าไว้แบบนี้หมอคอมแบ่งปันความรู้มาแบบนี้นะครับ ไปก่อนละสองทุ่มกว่าละ เก็บ เก็บเก็บพักร่างกายไว้ก่อนแม่ก็ให้ลุงหมอคอมได้พักก่อนนะสวัสดีครับ